เขมรแม่งวันๆไม่ทำส้นตีนอะไรนอกจากกวนส้นตีนแล้วหาศัตรู เวียดนามก็ไม่เอาลาวก็ไม่เล่น จีนเห็นทีเห็นท่าว่าจะเอาด้วยไปไปมาๆก็ทุกอย่างก็ต้องหยุด หยุดกันไปหมด ก็กลายเป็นว่าเวทีอาเซียนไม่มีใครเล่นด้วยกับเขมรคือพูดง่ายๆว่าเป็น home alone แล้วความจริงที่มันถูกเปิดเผยขึ้นมา มันไม่ได้เป็นตัวนายฮุนเซนเป็นคนคิดเป็นคนวางแผนเป็นคนทำเพราะนายฮุนเซนเป็นนักรบไม่ใช่อะไรฮะไม่ใช่สายบุญ จึงไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งอะไรเกี่ยวกับอาเซียน ไม่ได้มีความรู้ลึกซึ้งเกี่ยวกับการที่ไปหาพยานหลักฐาน การที่ไปกล่อมต่อใครต่อใครนั้นนายฮุนเซนไม่มีนายฮุนเซนมีอย่างเดียวคือ กูจะล้มใครกูจะกำจัดใครกูต้องใช้ความรุนแรง เพราะทุกครั้งที่ผ่านมาหลังจากที่มีการเลือกตั้งของเวียดนามจัดให้ก็ดี UN จัดให้ก็ดีนายฮุนเซนทำรัฐประหารหมดทั้งสองครั้ง แต่มาวันนี้นายฮุนเซนพยายามที่จะใช้วิธีการเดิมๆในสมัยที่เพื่อนตัวเองเป็นคู่หูคู่หา ก็กลับมาใช้กับเรื่องของปราสาทตาเมือนธมและก็กลับมาใช้ในเรื่องของอะไรฮะของช่องบกและปราสาทและก็ศาลาตรีมุขเดี๋ยวก็หวังว่าลูกชายจะสร้างผลงานแต่อยู่มาเนี่ยหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ3เนี่ยจะ4 ปีแล้วเนี่ยไม่มีผลงานเป็นชิ้นเป็นอัน ไม่มีผลงานเลย แล้วทางกองทัพเขาก็ไม่ยอมรับ ถ้าจะโหวตกันจริงๆวันนี้เตียบันเนี่ยนะครับผมบอกให้เลยนะคนยอมรับมากกว่า เพราะเตียบันบริหารกองทัพเนี่ยได้ดีกว่า นะครับ ได้ดีกว่าเยอะเสร็จทีนี้ฮุนเซนมันก็ไปต่อไม่ได้ไงพอรู้ว่ามันเป็นอย่างนี้ก็ไปต่อ ก็เลยวางแผนที่จะไปศาลโลก ต้องการที่จะเบียดทุกอย่าง แม้กระทั่งไพ่ในมือที่ไม่มีแต้ม ถือแต้มบอร์ดอยู่ในมือ เขาก็จะต้องไป และสุดท้ายผมบอกเลยไงครับว่าเขาจะต้องบุกไปที่อาเซียน เขาจะต้องโทรไปคุยกับกลุ่มสมาชิกอาเซียน และเขาจะต้องเข้า UN และที่สำคัญพอเขาเข้า UN ได้เขาจะขอมติของคณะความของมติของมนตรีคณะมนตรีความมั่นคงนะครับของสหประชาชาติเพื่อบีบไทย อย่างน้อยถ้าบีบไทยแล้วฉีก MOU 43 ได้ โอกาสที่จะไปศาลโลกต่อก็มีสูง แล้วศาลโลกก็คือพวกเขา เขายังคิดว่าเป็นพวกเขาอยู่ เขายังมั่นใจว่าเขาจะชนะเราตรงศาลโลก แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ หลังจากที่โทรไปคุยกับนายกมาเลเซียแล้ว นายกมาเลเซียไม่เล่นด้วย ไม่เอาด้วย นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องภายในของคุณระหว่างคุณกับไทยแลนเดอร์ คุณจะต้องไปคุยกันเอง ไม่ใช่ต้องมานั่งยุ่งวุ่นวายตรงนี้ มาเลเซียเลยไม่เอา เพราะอะไรทำไมถึงคุณมาเนี่ยถึงต้องติดต่อมาเลเซียเป็นชาติแรก ก็อย่างที่ผมพูดอะ ที่ผมพูดบอกว่าทุกคนมีจุดอ่อน เขาก็รู้ว่ามาเลเซียเนี่ยในระดับปฏิบัติเนี่ยนะครับ ในระดับปฏิบัติมีปัญหากับเราอยู่ นะครับ ทะเลาะกันอยู่ไทยกับมาเลแต่ระดับนโยบายคือเขายังคุยกัน จริงไหมครับ ฉะนั้นเขาเห็นจุดอ่อนเราตรงนี้เขาก็เลยเริ่มต้นสตาร์ทที่มาเลเซีย เพราะเขาไปเวียดนามแล้วเวียดนามไม่เล่นด้วย นะเวียดนามไม่เอาด้วยไปสปปลาวสปปลาวก็บอกกูมันก็ไม่อยากยุ่งเลยไอ้เหี้ยทุกวันนี้กูก็ยังลำบากเลย มึงจะมาลากกูไปอีกเหรอคราวที่แล้วเวียดนามก็ลากกูไปทิ้งแล้วคราวนี้มันเป็นมึงอีกสปปลาวเขาก็ไม่เล่นด้วย และอีกอย่างหนึ่งสปปลาวเขาแค้นตรงที่ว่าเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานะครับเขมรไปตัดไม้ทำลายป่าแล้วไปทำทางขึ้น กินเขตของสปปลาว <coughs> เขาก็เลยไม่ happy เขาก็เลยไม่เล่นด้วย เพราะเขมรแม่งวันๆไม่ทำส้นตีนอะไรนอกจากกวนส้นตีนแล้วหาศัตรู เวียดนามก็ไม่เอาลาวก็ไม่เล่นจีนเห็นทีเห็นท่าว่าจะเอาด้วยไปไปมาๆก็ทุกอย่างก็ต้องหยุด หยุดกันไปหมดก็กลายเป็นว่าเวทีอาเซียนไม่มีใครเล่นด้วยกับเขมรคือพูดง่ายๆว่าเป็น home alone นายฮุนมาเน็ตแม่งกลายเป็น home alone คือโดดเดี่ยวผู้น่ารักไปเลยทีนี้แล้วก็ถือมีดกับปาดคอตัวเองให้ตายคาเวทีไอเวทีอะไรฮะอาเซียน ผมพูดเปรียบเปรยนะครับไม่ได้เขาหมายถึงว่าเขาไปปาดคอจริงๆนะเดี๋ยวแม่งก็จะหาว่ากูพูดเกินจริง เขาถูกโดดเดี่ยวในเวทีอาเซียนและเมื่อวานนี้เขายังไปที่ UN นะฮะก็เข้าทางที่เราประเมินเอาไว้ที่ผมวิเคราะห์เอาไว้เนี่ยมันเป็นแบบนี้เรื่องราวที่ผมพูดมาทั้งหมดคือการวิเคราะห์ความเป็นไปได้ แล้วเขาก็ไปจริงๆและเขาไปขอมติคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติเขาจะใช้มติใหญ่นี่แหละครับมาบีบเราเขาต้องการมีผลงานตรงนี้คืออย่างน้อย ฟังผมดีๆนะทุกคนฟังดีๆนะ อย่างน้อยถ้าเขาลากไทยไปศาลโลกได้ ถึงเขาจะแพ้ ฟังผมนะ ฟังให้ดีนะฮุนมาเน็ตและฮุนเซนไม่มีทางเดินอีกแล้วจำเป็นที่จะต้องลากไทยไปศาลโลกให้ได้ด้วยวิธีใดก็วิธีหนึ่ง แล้วถ้าไปเขมรแพ้ไทยชนะ ถามว่ามีผลอะไรกับฮุนมาเน็ตไหมมีผลอะไรกับฮุนเซนไหมคำตอบอยู่ตรงนี้ครับคำตอบคือไม่มีผลอะไรกับฮุนมาเน็ตต่อให้เขมรแพ้เราสมมุติว่าตรงนี้เราไปศาลโลกกับเขาแล้วเขาแพ้เราก็ไม่มีผลอะไรกับเขาแต่นั่นหมายถึงว่านายฮุนเซนก็จะใช้เรื่องนี้แหละครับให้เป็นประโยชน์กับต่อลูกตัวเองแล้วก็นะครับอาณาจักรของตัวเองว่าเราได้สู้สุดทางแล้ว เราสู้แล้วเราแพ้เขานะครับแต่ความรักชาติของเราการทวงคืนผืนแผ่นดินของเรายังคงต้องเดินหน้าต่อไปนั่นหมายถึงยังไงหมายถึงกูก็ไม่ยอมรับคำบังคับจากศาลโลก ทีนี้ไม่ใช่ไทยไม่ยอมรับแล้วกลายเป็นเขมรจะไม่ยอมรับและเขมรก็จะกวนตีนคนรอบๆทั้งหมด เหมือนกับประหนึ่งว่าตัวเองพร้อมที่จะทิ้งอาณาจักรตัวเองไปแล้ว พร้อมที่จะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไปแล้วนะครับปล่อยให้เขมรล่มสลายไปอยู่ตรงนั้นและประเดี๋ยวจีนก็จะกระโดดเข้ามาในฐานะอะไรครับผู้ถือหุ้นรายใหญ่ก็จะต้องมากำกับและก็มาสร้างเศรษฐกิจใหม่มาบูรณาการเขมรใหม่ทั้งหมด เห็นไหมครับเห็นแล้วหรือยังฮะที่เขาทำคือเขาต้องการแบบนี้เขาไม่สนผลแพ้ชนะครับ วันนี้เขาไม่สนเลยเขาต้องการไปศาลโลกอย่างเดียวไปแล้วแพ้ก็ช่างแม่งแต่กูก็จะเอาประเด็นแพ้มาต่อสู้ และวันนี้สังเกตเฟซบุ๊กนายฮุนเซนดีๆสังเกตเฟซบุ๊กนายฮุนมาเน็ตดีๆซ่อนแฝงอะไรบางอย่างไว้ในเหลือบตลอดเวลานะครับความต้องการของเขมรคืออะไรครับคือการไม่ยอมรับกติกาสากลอย่างเช่นกรณีของนายฮุนมาเน็ตบอกโจมตีได้ถ้ามีโอกาสหมายความว่ายังไงครับกติกาสากลไม่ต้องมีแต่ที่ต้องวิ่งไปที่นู่นทีวิ่งไปที่ทีก็หวังหาคะแนนเสียงหวังหาพวกแต่ที่ผ่านมาเขมรไม่รู้ตัวเองเลยว่าเป็นประเทศเดียวที่ไม่มีแผ่นดินอยู่จริงๆ